บ้านฉันมีแนวเนินป่า มีภูผาต้นไม้หลายพัน เสียงริดริ่งเรไรไก่ขัน ลมพัดผ่านสดชื่นสบายดี บ้านฉันน้ำใสไหลเย็นช่ำปลาในน้ำแหวกว่าย วารี เป็ดใหญ่น้อยว่ายแหวกชนละที ข้างบ้านมีดอกไม้งามตามฤดู บ้านฉันมีสวนครัวริมรั้วกว้าง มีกองฟางนกเขาขันคู เสียงร้องดังจูฮกรู มีเธอเคียงคู่ ฉันแสนสุขใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับ วันนี้พบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ พี่น้องแฟนๆรายการในภาคเกษตรของเราเนี่ย ก็คงจะตื่นตระหนกตกใจ กับเรื่องของสงครามการค้า สืบเนื่องจากประเทศมหาอำนาจ นะเขาก็ขึ้นกำแพงภาษี ผมก็จะบอกพวกเราว่า ไม่ต้องตกใจ เรื่องนี้ก็ให้ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องเขาดำเนินการไปอย่างสุขุมลุ่มลึก ใช้วิธีเจรจา นะฮะแต่สำหรับพี่น้องเกษตรกร ผมก็จะบอกว่า เรื่องนี้มันก็เหมือนโลกหมุนกลับ สมัยก่อนในโลกเนี่ยแต่ละประเทศ ก็จะตั้งกำแพงภาษีเพื่อกีดกันไม่ให้สินค้าในอีกประเทศหนึ่งเข้าไปค้าขาย นะแล้วต่อมาเราก็ปรับมาเป็น เรียกว่า เอฟ ที เอ คือไม่มีกำแพงภาษีซึ่งกันและกัน และวันนี้โลกก็กำลังจะหมุนกลับไปมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันก็เป็นวงกลม นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าตื่นตระหนกแต่ขอให้ เริ่มต้นทำการเกษตรแบบทำมาหากินซะก่อน แล้วจึงเรื่องเกษตรทำมาค้าขายเดี๋ยวท้ายรายการผมจะเพิ่มเติมรายละเอียดเรื่องนี้ให้นะครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ท่านผู้ชมครับ หน้าแล้งๆแบบนี้ แฟนรายการถามบอกว่า ถ้าเผื่อเราไม่มี ตะข่ายพรางแสงหรือที่เรียกว่าสแลน มาขึงมาบังแดดให้กับต้นไม้เนี่ย แล้วเราจะปลูกต้นไม้ ให้อยู่ดี อยู่ได้ ผ่านช่วงแล้งนี้ไปได้เนี่ยเราควรจะปลูกอะไร นะอ่ะผมก็จะแนะนำให้ไล่ตั้งแต่ไม้ต่ำเตี้ยไปเลยนะครับ ลำดับแรกไม้พื้นคลุมดิน ที่จะอยู่ได้แน่ๆนะครับก็คือคุณนายตื่นสาย แล้วก็แพรเซี่ยงไฮ้คือมันมีแพรเซี่ยงไฮ้กับฟอร์จูลากา อันนี้เป็นไม้ที่อยู่กับพื้นเลยให้ดอกนะฮะในตอนเช้าๆนะแดดแรงๆก็อาจจะหุบบ้างก็มีนะครับนี่ก็ไม้พื้น ไม้พื้นอีกอย่างที่อยู่ได้แน่ๆ คือกระดุมทองเลื้อยแต่ถ้าท่านปลูกท่านต้องคุมพื้นที่ให้เขาอยู่ในพื้นที่ที่ต้องการให้อยู่ไม่งั้นมันจะแพร่ไปเรื่อย นะครับกระดุมทองเลื้อยสูงขึ้นมาอีกนิดนึงเรียกว่าทนแล้งได้ดีอาจจะตั้งบนโต๊ะหรือจะสูงขึ้นมาหน่อยเราก็วางแคคตัสนะครับหรือที่ชาวบ้านเรียกกระบองเพชรอย่างเงี้ยอยู่ได้แน่แต่หลบแดดให้เขาหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าแดดตอนนี้มันแรงมาก สูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับเป็นไม้ปลูกเป็นแปลงได้เลยครับก็คือเตยด่าง เตยด่างนี่จะสร้างสีสันเพราะว่าใบมันจะสีเขียวสลับกับเหลืองและเวลาปลูกเตยด่างนะครับขอความกรุณาว่าใบมันจะยืดจะยาวมาแค่ไหนอย่าไปตัดเพราะความสวยมันอยู่ที่ใบแล้วก็ความเรียวยาวของใบทนได้ครับแดดได้ร่มได้สีสัน เขียวสลับเหลือง เตยด่างหรือแม้แต่ต้นเตยธรรมดาเนี่ย ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าระดับค่อยๆไล่ขึ้นมาเรื่อยคราวนี้ ปลูกให้เป็นพุ่มนะหรือเป็นแถวเป็นแนวก็เฟื่องฟ้า อย่าลืมเฟื่องฟ้านะครับเฟื่องฟ้านี่ถ้าคนปลูกเก่งแล้วก็หน้าฝนก็ยังออกดอกได้ถ้ารู้วิธีซึ่งผมเคยแนะนำไปแล้วใครยังสงสัยเพิ่มเติมถามมาได้ที่ แอท buan สองสี่เก้าสี่ นะครับแต่ว่าพูดบ่อยจะไม่พูดซ้ำนะจากเฟื่องฟ้าต้องมาไม้พุ่มอย่างทองอุไรนะก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ทองอุไรทรงบาดาลเนี่ยได้หมด นะครับอันนี้เป็นไม้พุ่มขนาดกลางทีนี้ท่านสังเกตไหมครับหน้าแล้งเนี่ย ทำไมต้นไม้ใหญ่ๆมันยังใบเขียวของมันได้ตามปกติอ่ะผมยกตัวอย่างต้นกลางด่างเหลือง ที่มันอยู่ได้อยู่ดีเนี่ย แม้เราไม่ได้ให้น้ำเลยหน้าแล้งเนี่ยเพราะที่เราเห็นแล้งแห้งเนี่ย มันแห้งเฉพาะผิวดินครับ แต่น้ำใต้ดินมันมีมันก็โตได้นะอันนี้ก็คงจะตอบโจทย์แฟนรายการว่าไม้ทนแล้งเหล่านี้อยู่ได้แน่ๆครับ สวัสดีจ้าประชุมเป็นยังไง หลังสงกรานต์ ลูกหลานได้มาพบมาหา มาเลยเออดีแล้วเป็นยังไงตอนนี้อยู่เงาเงาคนเดียว ก็ต้องยึดหลักอัตตาเหอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน และประชุมวันที่ยี่สิบสองที่จะถึงเนี้ยเขากำหนดให้เป็นวันคุ้มครองโลก อ้าว ประชุมบอกเป็นคนตัวเล็กๆจะไปช่วยคุ้มครองโลกได้ยังไงเลยได้ เราเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยเราก็ช่วยคุ้มครองโลกได้ คุ้มครองอย่างแรกก็คือเราก็ไม่ทำลายโลก หยุดเผาหยุดก่อมลพิษมลภาวะให้กับสิ่งแวดล้อม นอกจากหยุดทำลายแล้วนะ อะไรที่ทำลายโลกเราไม่ทำ เราก็สร้างเสริม คนตัวเล็กๆอย่างเราเนี่ยถ้าแต่ละคนทั้งโลกช่วยกันนะปลูกต้นไม้คนละต้นโอ้โห แค่นั้นละโลกก็จะกลับมาเขียวอากาศก็จะบริสุทธิ์สภาพสิ่งแวดล้อมก็จะดีเห็นหรือเปล่า ว่าพลังจากคนตัวเล็กๆอย่างประชุมอย่างพวกเราแต่ละคนเนี่ยคุ้มครองโลก แล้วที่สำคัญ ก็คือ นะถ้าดูรายการคุยกันล้านปูแล้วก็ดูรายการข้อคิดทิดบ้วน สัปดาห์นี้ ทิดบ้วนก็เสนอข้อคิดเรื่องเรารักกันถ้าเรารักกันเราไม่เกลียดชังกันเราก็ไม่เข่นฆ่ากันเราก็ไม่ทำลายกันเราก็ไม่ยิงกันเราก็ไม่ทิ้งระเบิดกัน เพราะว่าเรารักกันไงเพราะฉะนั้นสามคำนี้ก็คุ้มครองโลกได้ นะอย่าให้ลูกหลานมากลด่าทีหลังว่าไอ้สมัยรุ่นปู่ย่าตาทวดทำกันยังไงโลกมันถึงเลวแหลกอย่างนี้ นะแล้วก็ไม่ใช่คิดว่าจะหนีไปดาวดวงอื่นแล้วปล่อยให้โลกนี้ชอกช้ำแต่เพียงลำพังไม่ได้นะที่ฉันโทรมาเนี่ยเพราะฉันนะ เป็นห่วงโลก
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ท่านผู้ชมครับ ทิดบ้วนชวนชมวันนี้ ก็ผมหยิบมาเป็นช่วงชวนชม ก็สืบเนื่องจากที่แฟนรายการได้สงสัยนั่นแหละ เขาบอกอาจารย์อยากจะปลูกต้นไม้ เอาไว้ริมรั้ว ก็ได้ฟังอาจารย์แนะนำต้นไม้มาหลายอย่าง แต่ถ้าจะให้อาจารย์ฟันธงไปเลยว่า ปลูกต้นอะไรดี โดยที่หนึ่ง ป้องกันคนสัตว์เลี้ยงได้ สอง อึดทรหดอดทน ไม่ต้องให้น้ำบ่อย แล้วก็สวยด้วยแม้สเปคนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรเกินเฟื่องฟ้าครับพี่น้องเฟื่องฟ้าครับเพียงแต่ว่าถ้าเผื่อว่าท่านจะปลูกเฟื่องฟ้าริมชายรั้วเนี่ยท่านอย่าไปปลูกห่าง ถ้าไปปลูกห่างเนี่ย ไอ้ช่วงรอยต่อระหว่างต้นเนี่ยบางทีมันรอดได้ปลูกให้ทีครับระยะกว้างสุดขออย่าเกินเมตรคูณเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งต้นหนึ่งเมตรหนึ่งต้นอ่าหรือห้าสิบเซน หนึ่งศอกหนึ่งต้นหนึ่งศอกหนึ่งต้น ยอมเสียหน่อยและวิธีจะประหยัดก็ต้องไปซื้อจากแหล่งผลิตเลยตัวอย่างเช่นแถวกระทุ่มแบนเขาก็ขายต้นละสิบบาท ขายแบบขายส่งเราก็มาปลูกอันนี้คือเคล็ดลับปลูกทีๆนะแต่ว่า ไอ้ช่วงแรกเนี่ยมันต้องให้น้ำบ่อยๆแล้วก็ตัดแต่งตัดยอดพยายามตัดยอดพอตัดยอดปุ๊บมันจะแตกกิ่ง แล้วทรงมันจะหนาทึบพอต้นได้สักระดับเมตรหนึ่งแล้วท่านสบายแล้วทีนี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะเห็นอาจารย์เคยบอกถ้าปลูกแน่นๆเป็นพุ่มแล้วมันจะมีแมลงไปอาศัยอยู่อันนี้ไม่ต้องกลัวเพราะอะไร เพราะเราตัดแต่งบ่อยถ้าเราปลูกเป็นรั้วเราต้องตัดแต่ง นะให้กว้างไม่เกินครึ่งเมตร นะแล้วการที่เราตัดแต่งบ่อยเครื่องไม้เครื่องมือแมลงไม่อยู่แล้วครับ นะอย่างนี้เราไม่ค่อยรดน้ำเนี่ยมันจะออกดอกสวยมากๆและถ้าเผื่อท่านเลือกเฟื่องฟ้าที่มันมีลักษณะการเจริญเติบโตใกล้เคียงกันนะครับ มันก็จะโตได้ทัดเทียมกันนะแต่ว่าถ้าปลูกไว้ดูเล่นไม่ได้ตั้งใจจะเอาไว้ป้องกันคนเท่าไหร่ก็ปลูกใส่กระถางวางไว้มันก็โล่งๆแต่ก็พอกันได้นะแต่มันจะดูไม่สวยเป็นแถวเป็นแนวเหมือนแนวรั้ว และถ้าเผื่อจะปลูกเฟื่องฟ้าบนเกาะกลางถนนให้สวยนะครับท่านต้องไปดูที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนตั้งแต่หน้ามหาวิทยาลัยมาเลยครับคือปลูกแล้วต้องมีการตัดแต่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และจะพบว่าตรงไหนที่แดดดีแสงดีเนี่ย จะออกฉุดอกสวยมาก แต่ตรงไหนที่ไม่ค่อยออกดอก เพราะว่า ร่มเงาของต้นนนทรีมันอาจจะบังแสงอาจจะน้อยไปสักนิดหนึ่ง นะนี่ก็คือไม้ใกล้ตาที่ เราลืมไปนะครับ ภาพนี้มีความหมายท่านผู้ชมครับ ผมที่นอนแอ่งแมงสบายอกสบายใจนี่ผมชื่อไข่ขาวครับ ที่ผมมีความสบายอกสบายใจเพราะผมอยู่กับเจ้านายที่ให้อาหารการกินก็ดีที่หลับที่นอนก็ดีเจ้านายผมเป็นผู้มีเมตตาจิตและท่านยึดหลักว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะครับ ท่านผู้ชมครับศัตรูพืชวันนี้ ก็สืบเนื่องจากแฟนรายการอีกนั่นแหละ เขาบอกว่าเห็นใบชมพู่ที่ปลูกเนี่ย ของคนอื่นเขาใบเขียวหมด แต่ทำไมชมพู่ที่บ้านเนี่ย ใบมันเป็นดวงดวงก็ไม่ถึงขนาดเป็นจุดเนี่ยเป็นดวงดวง สีน้ำตาล ไม่เห็นตัวแมลงมันเกิดจากอะไร อันนี้แมลงเขาเรียกว่าหนอนปลอกครับ คือหนอนปลอกเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะชมพู่มีหลายพืช ที่เวลามันกินนะ มันจะโผล่หัวออกมา แล้วปากมันจะแทะแทะผิวใบ แล้วมันก็จะหลบเข้าไปข้างใน มันจะมีขาคู่หน้าประมาณสักสามคู่ แล้วก็ใบไม้นี่แหละไปหุ้มห่อหุ้มตัว แล้วเวลามันเข้าดักแด้เนี่ยมันก็จะห้อยตองแต่งตองแต่งอยู่ที่ใบ ทำลายพืชเยอะครับ ไม่ใช่เฉพาะชมพู่ ชมพู่ มะพร้าวนี่ชอบมาก นะฮะหรือแม้กระทั่งอย่าง ต้น มะกอกน้ำ เวลามันกินเยอะๆนี่นะโอ้โหเรียกว่า ใบแห้งโกรนกันเลยทีเดียว นะอันนี้ไม่ยากหรอกครับ ถ้าเจอตัวเก็บบางคนใช้ไม้กวาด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  แล้วเอา คิวเทอร์ นะสารป้องกันกำจัดแมลงที่ควบคุมได้ทั้งเพลี้ยทั้งหนอนเนี่ย ฉีดพ่นไว้ พอหนอนมันมาแทะมันจะได้รับยาเข้าไปแล้วมันก็จะตายอันนี้เราต้องเผื่อไว้สำหรับพวกที่เราเก็บกวาดไม่หมด นะครับนี่ก็หนึ่งในปัญหาศัตรูพืชวันนี้ และแน่นอนที่สุดครับ หน้าแล้งหน้าร้อนเนี่ย เราเองไม่กล้าเอาตัวออกไปพบกลางแดด นะเพราะมันแสบร้อนไปหมด และ เผลอๆจะเป็นมะเร็งผิวหนังเอาด้วย ก็มีแฟนรายการหลายท่านเขาบอกว่าต้นไม้ที่บ้านหน้าแล้งมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ ใบมันไหม้ ก็แดดนี่ครับเนี่ยอย่างตัวอย่าง ไทรใบสักเนี่ย ไทรใบสักนี่ความจริงเป็นไม้มีราคาแพงนะ ท่านต้องตั้งไว้ที่ร่มร่มหรือว่าร่มรำไรโดนแดดไม่ได้นี่โดนอย่างต้นนี้ผมดูแล้วน่าจะเป็นเจอจากแดดตะวันตกนะส่องมามันก็เหมือนคนเนี่ยผิวหนังไหม้เกลี่ยมนะครับเพราะฉะนั้น ฤดูนี้ ศัตรูสำคัญคือแดด หาร่มไม้ใบบังช่วยขยับต้นไม้เข้าที่ร่มลำไรหรือถ้าจำเป็นจริงๆร่มกลางในกลางวัน นะฮะแดดบ่าย หรือ จะพลางด้วยตะข่ายพรางแสงดำเนินการช่วยต้นไม้ผู้น่าสงสารไม่มีขาจะเดินหนีช่วยเขาหน่อยนะครับ
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด สนับสนุนโดยฟิโปเนกห้าสิบหมดปัญหาปลวกด้วยฟิโปเนกห้าสิบ ท่านผู้ชมครับช่วงคลินิกเกษตรวันนี้ก็คือช่วงตอบคำถามนะครับ แฟนรายการถามมาทาง แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ นะฮะ ท่านบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์ กล้วยน้ำว้าต้นกอแข็งแรง ออกปลีใหญ่ สิบถึงสิบสอง หวี แต่ใบเหลือง เครือกล้วย ลูกลีบผอมทุกหวี เกิดจากอะไรและต้องดูแลอย่างไรครับ ที่ท่านเห็นต้นกอแข็งแรงใหญ่นั่นมันเป็นช่วงที่ยังไม่เกิดปัญหาครับ การที่ท่านเห็นกล้วยมีอาการใบเหลืองและที่ผมสังเกตจากภาพเนี่ยมันเป็นใบเหลืองจากข้างล่างเข้าไปมันเริ่มเป็นโรคชื่อเป็นทางการก็เรียกโรคเหี่ยวของกล้วย เกิดจากเชื้อ Fusarium oxysporum ชาวบ้านมักจะเรียกว่าโรคตายพลาย ทีนี้พอมันเป็นเนี่ย ปกติเราจะไม่ใช้วิธีรักษา แต่เราจะใช้วิธีกำจัด และป้องกันไม่ให้เชื้อเนี่ยมันแพร่ไปยังที่อื่นๆหลีกเลี่ยงการเอาหน่อจากกอนี้ที่เห็นว่ายังดีเนี่ยไปปลูกแต่ถ้าจำเป็นต้องแช่ในสารป้องกันกำจัดเชื้อราเช่นเทนนิวเอาไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาที ก่อนลงมือปลูก หลุมปลูกควรจะมีปูนขาวมาช่วยปรับสภาพดินจากที่เป็นกรดให้มันเป็นกลาง นะครับ ทีนี้อันนี้ผมแถมให้หน่อย ว่าถ้าเผื่อท่านพบต้นกล้วย กลางต้นเหี่ยว แต่โคนใบล่างๆยังไม่เป็นไรอันนั้นจะเกิดจากแบคทีเรียสองโรคนี้เป็นโรคที่ทำให้กล้วยถึงตาย แต่เผื่อไว้ ถ้าไม่ได้เกิดจากเชื้อรา นะมันก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีหนอนก่อกล้วย เข้าไปเจาะชัย นะทำลายหรือจะเป็นด้วงงวงชัยเง่ากล้วยซึ่งสองชนิดนี้เราอาจจะไม่มีภาพให้ท่านได้ดู นะครับอันนี้ก็จะสร้างปัญหาเหมือนกันแต่โดยสรุปกอนี้ ถ้าเป็นผมผมก็สารป้องกันกำจัดแมลงลาดลด โคนกอกล้วยแล้วก็เอา เทนนิวส์นะฮะลาดลด บริเวณโคนกอกล้วยก็จะช่วยป้องกันทั้งเชื้อราและก็แมลง และถ้ามันหยุดก็แปลว่ามันได้ผลแล้ว ส่วนลูกที่ลีบไปแล้วนั่นน่ะ ก็ จำเป็นจะต้องยอมเสียไป นะครับแต่ถ้าเพื่อป้องกันต้นอื่นอย่าลืมนะครับพอกล้วยตกเครือถ้าเผื่อคิดว่าต้นไม่แข็งแรงพอก็เอาปุ๋ยสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดใส่ให้กับกล้วยนะฮะคราวนี้อีก อีกคำถามหนึ่งนะครับ ท่านส่งมาบอกว่าสองรูปบนเป็นพริกใบหยิกเป็นคลื่น และมีจุดเหลืองที่ใบความจริงไม่ใช่จุดนั่นเรียกว่าเป็นแถบ นะ อ่าอันนี้ถามว่าเป็นอะไรรูปร่างเป็นกระเพราเป็นด่างเหลืองเหมือนกันเกิดจากอะไรใช้ยาอะไรดี ที่เราเห็นพริกใบไม่ได้ลีบเล็กมาก แต่ว่าหยิกเป็นคลื่น มันเกิดจากการดูดของเพลี้ยอ่อนครับ พลิกดูใต้ใบจะเห็น ตัวจะเป็นจุดเหลืองๆนะพอเซลล์ไหนถูกดูดมันก็เลยไม่โตไอ้เซลล์ที่โตมันก็โตมันก็เลยเป็นคลื่นแบบนั้น แต่ว่าถ้าเป็นจากเพลี้ยไฟเนี่ย อาการจะเป็นอีกแบบนึงคือใบจะหงิกเหลือเล็กนิดเดียวเลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เอา คิวเทอร์ฉีดพ่นป้องกันไว้ นะครับแต่ว่าไอ้ใบที่เราเห็นเส้นใบยังเขียวเนื้อใบมันเหลืองแล้วค่อยซีดไปเนี่ยอันนั้นขาดธาตุครับส่วนมากมันจะเกิดกับใบล่าง เราก็ควรจะเอาปุ๋ยสูตรเสมอใส่ให้กับพริกต้นนี้นะแล้วก็เอาเฟติลอนคอมบิฉีดพ่นด้วยที่ผมแนะนำสองอย่างเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเราได้ธาตุอาหารสามตัวและเราได้ธาตุอาหารเสริมอาหารรองจาก เฟติลอนคอมบิก็จะได้ครบ และหลังนั้นรีบปรับปรุงบำรุงดินเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์มาร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็กระเพราที่ว่าด่างก็ขาดธาตุอาหารเหมือนกันป้องกันกำจัดวิแก้ไขเหมือนกันเลยครับ ภาษาเกษตรวันนี้เสนอคำว่า ไม้บังลม ที่ฉันพูดถึงไม้บังลมเนี่ยนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเห็นหรือเปล่า หลายจังหวัดหลายพื้นที่ฉันก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเพราะว่าพายุฤดูร้อนหรือบางทีก็พายุฤดูฝน พอพัดมาแรงๆเนี่ยนะ บ้านช่องห้องหอก็พังพินาศต้นทุเรียนก็หักโค่นต้นไม้ก็หักล้มทับบ้าน เสียหายหนักเพราะฉะนั้น ฉันจึงอยากจะเสนอไม้บังลมที่จริงฉันก็พูดมานานแล้วล่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนไปศึกษาว่าลมเนี่ยมันก็มีถนนนะ มันก็มีช่องทางที่มันมาลองไปถามคนที่เขาอยู่ในท้องถิ่นเขาจะรู้ว่าลมเนี่ยมันมาช่องไหนช่องไหน ฉันเคยมีที่แล้วก็คนแถวนั้นก็เคยบอกฉันก็เป็นจริง ก็มีถนนของลมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม้บังลมที่ดีนะเลย รอบสวนรอบพื้นที่ถ้าเราปลูกไม้ใหญ่เราก็ต้องปลูกส้นสักสามแถวแต่ละแถวสลับกันหรือจะเป็นยูคาลิปตัสก็ได้ หรือใครจะปลูกไม้ใหญ่อะไรก็ตามแต่ว่าปลูกที่ที่เพื่อให้เป็นกำแพงมันจะผ่อนหนักเป็นเบา ที่เสนอส้นกับยูคานะเพราะมันรู้ลมมันไม่หักโค่นและถ้าเพื่อว่าปลูกผัก ต้องขึ้นซุ้มมะละหรือจะซุ้มผักอะไรก็แล้วแต่ก็ง่ายๆเราก็ใช้กล้วยนั่นแหละเป็นไม้บังลม เอาใครยังไม่ได้ทำรีบทำวันนี้ก็ยังไม่สาย ไม้บังลม นะจ๊ะ ก่อนจากกันในวันนี้ผมจะบอกว่าถ้าเราเป็นเกษตรกร แล้วเราต้องการฐานชีวิตที่มั่นคง ท่านจะมีที่เท่าไหร่ก็ไม่ทราบละ แต่ต้องแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่ง มาทำเกษตรในรูปแบบที่เรียกว่า เกษตรทำมาหากิน ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใด เราก็จะไม่เดือดร้อน เรามีบ้านอยู่เรามียารักษาโรคเรามีเครื่องนุ่งห่มและเรามีอาหารการกินนับตั้งแต่กุ้งหอยปูปลาในน้ำ นะขอบบ่อเราก็มีกล้วยมีมะพร้าวมีไผ่แล้วก็มีสรรพสิ่งทั้งหลายเพราะฉะนั้นอย่ามุ่งทำเกษตรทำมาค้าขายแล้วไปผูกชีวิตไว้ตรงนั้นอย่างเดียวอย่างน้อยเรามีปัจจัยสี่จากการทำเกษตรแบบทำมาหากินซึ่งท่านทั้งหลายที่ติดตามผมมาตลอดก็คงจะเข้าใจดีเพราะฉะนั้นดำเนินชีวิตด้วยความไม่ตื่นตระหนกตกใจแต่มอบความไว้วางใจให้กับผู้บริหารประเทศว่าเขาจะทำในสิ่งที่ดีที่สุด ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังญาติสนิทมิตรสหายเพื่อเผยแพร่วิทยาทานครับขอบคุณและสวัสดีครับ